แต่ก็พี่ชัยว่าอนุวัฒน์ว้าวงานแต่ง13นี้3 ทุ่ม เจอกันนะจ๊ะ
แต่ของอติวันเนี้ย
หลานรัก วันที่13 3 ทุ่ม
พรุ่งนี้นะ
ไอ้จิ๊บ
วันเสาร์
แต่งตัวส่งให้เป็นเจ้าบ่าวหล่อๆด้วย
ไอ้ฉัน
พี่เตี๋ยยังคุยไม่เสร็จหรอกเตี๋ยมีธุระ
ไม่คุยเสร็จแล้ว
คุยเสร็จแล้ว
ใช่คุยเสร็จแล้วจริงๆไม่ได้โกหกด้วย
หลอกกูข้างมึงแต่มึงต้องมีเหตุผล
วู้ไอ้ติ๊บพี่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวได้ปะ
ไม่ได้ต้องเป็นพี่เจ้าบ่าว
อ๋อโอเค
ไม่ช่วยแล้วเลยมันฟ้อง เลยมันจี้ผม
ตลกแล้วโทนี่
ไม่ช่วยแล้ว เราจะไม่ช่วยเธออีกต่อไปเพื่อน
ถูก
เราอุตส่าห์คุยดีอุตส่าห์ช่วยตลอดเธอมาจี้เรา
อีเกีย
ไปซื้ออะไรอ่ะจะไปซื้อ
ฟังก็แปลกๆเว้ย
เออจะไปซื้ออะไร
อีเฉิน
อุ้ยเอาเฮ้ยอะไรอ่ะ
อาติเขาสอนให้เรียกอ่ะ
ไม่เป็นไรสนุกไปเถอะวันเนี้ย ดีแล้ววันแต่งจะได้พร้อมๆแต่งตัวให้มันดูดีดูดีมาด้วยนะ
ไม่มีชุดเจ้าสาว
ไปซื้อ
ก็ไปซื้อสิ
ในร้านไม่มีขาย
มี
ใส่ชุดอะไรก็ได้งานนั้น
เอาง่ายๆมันแต่งตัวมันจะใส่บิกินี่กันหรือว่าอะไรก็ได้นะแล้วแต่ถ้าอยากเป็นเจ้าสาวบิกินี่ก็แล้วแต่
สโลงก็ได้นะใส่สโลงก็ได้
เออ แล้วแต่ให้เลือกให้สิทธิ์เลือกเองแล้วกันชุดอะไม่อยากห้าม
ไอ้ติ๊บแล้วใครใช้นามสกุลใครอ่ะ
พี่ว่ามันควรต้องผู้หญิงใช้นามสกุลผู้หญิงอ่ะ ไม่ใช่ผู้ชายต้องมันต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนใช่
ผู้หญิงต้องเปลี่ยนเหรอ
ผู้หญิงต้องเปลี่ยน
ผู้หญิงเปลี่ยนใช่
เลมเนตเวน
เลมเนตเวนใช่เลมเนตเวน
เลมเนตเวน
น่ารัก
เลมเวน
เดี๋ยวนะเพื่อน
เลมเวน
น่ารักน่ารักเออเลมเวน
เลมเวน
นี่หลายคนก็เรียกว่าไอเลมเวนไอเลมเวน
ตกลงเลย
ตกลงแล้วจริง
ๆแล้วเป็นอาติเรียกอ่ะ
ฉันบอกแล้วว่าถ้าเกิดอาติตกลง
เลมเวน
ก็จะแต่งแต่ถ้าอาติไม่ตกลง
ตกลงค่ะ
ก็เขาคุยกับเฉินแล้วว่าตกลง
เมื่อกี้เตี่ยบอกว่าให้เลมตัดสินใจเอง
ถามเกียร์กับโทนี่
ก็เมื่อกี้เตี่ยพูดต่อหน้าเลมเลย
ต้องรับผิดชอบ
เขาบอกให้รับผิดชอบ
คำ
ต้องรับผิดชอบอะไรเลมไม่ได้พูดนี่ว่าเลมจะแต่งอ่ะ
ถ้าแต่อาติไม่ได้ห้ามนี่อาติไม่ได้ห้ามนะ
ถูก
หน้าใหม่ไฟแรง
เพราะเมื่อกี้ที่เราเข้ามาเนี่ยไออาติก็บอกว่า เออ งั้นก็จัดงานดีๆด้วยแล้วกัน
ใช่แล้วพี่ชายโอก็บอกว่าจะมาด้วย
หมายถึงงานของพี่มารีหรือเปล่าคะ
No
งานของเลม
งานของเลม
งานของอีเลมเวน
งานของเลมไม่มีแล้วใช่ไหม
คอมเมดี้ด้วยอย่ามาตลกให้มาก
อาติเรียกเลมว่าอะไรนะเพื่อน อาติเรียกเรมว่าอะไรนะ
ลูกรัก
เอ้ยไม่ใช่
อีเลมเวน
ไอเรื่องที่ไปปล่อยเช่าเรือแป๊บนึงไปเปล่า
อี หรือเปล่า เฟียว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 
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เรื่องจะคุยกับพวกมึงด้วย
ไม่ต้องห่วงหรอก
เฮ้ยไม่เรื่องคุยกับพวกมึงด้วย
โทษพี่
อันนี้เรื่องด่วน
มาแล้วมา
เรื่องด่วนเรื่องด่วน
ต้องได้เรม
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมีถ่ายกูเว้ยกูจำไม่ได้แต่ถูกมากเลยอะแต่กูรับมาแล้วขายไม่ต่อถูกกว่าเดิม
ใคร พี่ชายกูก่อนไปเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเลมแต่งกับตีฟขึ้นมามันจะมีปัญหาใหญ่เกิดขึ้นเขาบอกว่าเหมือนกับว่าไอ้แจ็คไม่มันจะไม่พอใจมั้ง
แจ็คกันเหรอ
แจ็คไหนวะ
มีแจ็คเดียวอ่ะ เออเขาบอกว่าไม่พอใจ
ไม่พอใจอะไรอ่ะ
เขาว่าเห็นบอกว่าเหมือนออกตัวให้คุณสมชายมั้งเหมือนกับว่าแบบเอ้ยแบบไม่ใครที่มายุ่งกับเลมมาแต่งกับเลมอะไรเงี้ยโดนกระทืบ
โอ้คนละส่วนเลยแจ็ค
เฮีย
ไม่แต่ออกตัวให้ผมออกตัวให้น้องผม
ไม่แต่ถ้าสกิดก็ได้อยู่สกิดก็ติดหมดอ่ะ
โอ้ติดให้ตลอดเลยบอกให้ติดให้ตลอดเลย
สกิดติดได้
แจ็คตลอดอยากแป๊บโผปะ
นอนลง
เฮ้ยตีไม่เอา
ปกติแล้วคุยกันได้ แต่ถ้าสะกิดน้องเราเราก็ไม่คุย
ไม่มันเกี่ยวอะไรอ่ะคนที่แจ็คอะ
นั่นดิ
เขาบอกว่าเขาออกตัวให้ไอ้คุณสมชายมั้งเพราะเหมือนกับว่าเห็นพี่เขาเศร้าเออแบบว่าเห็นพี่เขาเศร้ามั้ง
เป็นแบ็คอ่ะเขาเป็นแบ็ค
เห็นว่างั้นนะเห็นว่างั้นนะเห็นว่างั้น
โตซีเบ้ง
ออกตัวให้พี่เราออกตัวให้น้องเหมือนกันไง
ไม่แต่กูแต่พี่ก็แต่กูก็บอกอาติไปแล้วว่าไม่ต้องกังวลมันไม่มีปัญหาอะไรงั้นเกิดขึ้นหรอกเชื่อเถอะ
ใช่ คุยกันได้นี่เนาะถือว่าทุกอย่างก็คุยกันมาตลอดปะ
ใช่ใช่ใช่มันไม่มีปัญหาหรอกเชื่อดิมันสุดท้ายแล้ว
ไม่ปัญหาอย่างเดียวเลยกูไม่ไปนู่นเด้อ
สุดท้ายแล้วมันต้องดูก่อนไว้ว่าที่นี่มันที่ไหน
ปาซิล
วอซิตี้
ลอสแอนเจลิส
ไอ้มิดไอ้ท่ากลางแขนท่าไหนวะ
ไม่รู้หรอกที่นี่ที่ไหนแต่ถ้ามีปัญหาสกิดเลยแค่นั้น
ไอ้ท่าบราซิลอะ
ที่นี่อ่ะ
บราซิลเว้ยปืนลั่นเว้ย
อุ้ยอะไรก็ได้วะได้แล้วแต่เพื่อนว่าไงไอว่างั้นขอตรง
เฮ้ยอาหลงเบา
ฟาร์มกันตาแตก
แต่บวกหนึ่งนะแต่บวกหนึ่งนะ
แต่หมดไม่เกี่ยว
ได้อยู่แล้วครับพี่กูเห็นภาพอีกแล้วโรงงานนรกอีกแล้ว
ฟังได้
ขอถ้าไม่พอใจจริงก็มาเลยครับพี่
เขาหน้า
อาจจะไม่มีอะไร
เขาจะหาว่าเราก้าวร้าวนะตี
ไม่อาจจะไม่มีอะไรก็ได้คิดเยอะ
อาจจะไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอออาจจะไม่มีอะไรก็ได้คิดเยอะ
คิดเยอะ
ไอ้ติ๊มึงไม่ต้องพูดอะไรเว้ยมึงเดี๋ยวพวก
นิ่งๆพอน้องมึงรอ
ใช่เออมึงหล่อๆพอทำตัวเป็นเจ้าบ่าวที่แต่งงานหล่อๆพอ
เดี๋ยวพวกกูเป็นแบ็คมึงแค่นั้น
อะไรวะกาเซียไม่เล่นกับเราแล้วมันไปเล่นกับโนโต
ตอนแรกบอกไม่เล่นนะตอนแรกบอกไม่เล่นนะ
เขาดักกันก่อนหรือเปล่า
ไม่ที่คุยโจมาคุยกับกูโจมาคุยกับกูบอกว่ากาเซียจะเล่นตอนบ่ายนะ
มึงฟังกูถามกาเซียสเขาบอกว่ากาเซียสไม่มีคนติด
คนอะไรพี่ไม่ตอน airdrop 4 โมงแม่งโคตรเยอะ
ติดอีกประเทศ
อ้าวแล้วทำไมถึงเล่นกับโนโตวะ
อาจจะเล่น55ก็ได้
บ่ซาบอลู
เหี้ยเล่นอะไร
นี่สัตว์เล่น55กูจะเทรนนิ่ง
เล่นเท่าไหร่นะ
ไม่เป็นพีบีวะ
เขาบอกไม่มีคนอ่ะ
ไม่ถึงมึงคุยกับใครเล่น55วะ
มึงไม่ไปแมมาร์เก็ตกันวะนัดเจอ
กันกับโนโตไง
มึงไม่เล่นอันนี้จริงเรื่องจริงเหรอ55เนี่ย
จริงอย่าไปฟังพี่หรอ
ไอ้หลอสัตว์ไปกูข้างมึง
โอ้
โอเค
แต่มึงต้องมีเหตุผลนะกูบอกแล้วมึงต้องมีเหตุผลนะ
มึงต้องมีเหตุผล
ไอ้เรื่องย้ำตลอดนะบอกให้ไอ้เรื่องย้ำ
แต่อีกนานเลยแล้วก่อนมึงจะมีเหตุผลจริง
ไอ้ติ๊บ
10เรื่องเคยมีเหตุผล
ติ๊บแต่ที่สำคัญนะ
ไม่มีนะ
คืองานแต่งเนี้ยของมึงกับเลมอะต้องเกิดขึ้น ใช้มึงไปแต่งไปคุยกับเลมให้เรียบร้อยแล้วก็แต่งตัวให้มันหล่อๆซะในวันแต่งอะ ยังไงก็ต้องเกิดขึ้น
ใครแบ็คใครไม่รู้อ่ะเดี๋ยวถ้าใครแตะมึงจะกูแบ็คแม่งอ่ะ
เออ
เฮ้ยไอออน
ไอ้ตีแต่งงานมึงอ่ะพี่รอรถน้ำสั่งอยู่นะเว้ย
เฮียเคมันลั่นจังวะ
แล้วถ้าอะไรมันจะเกิด
ไอ้ทองสุกอันนี้คือ
อะไรนะคุณ
ไม่อันนี้หญิง
ไม่มีแจ็คเดียวแหละ
ไม่หยุดก่อน
พูดอะไรวะ
ก่อนพี่
เฮ้ยเฮ้ยรถน้ำส่งมาหน่อยดิ
เคลียร์รถน้ำสั่งก่อน
รถน้ำส่งมาดิ
ก็มีแจ็คเดียวแหละช่างแม่งเถอะไม่อยากพูดถึงว่ะ
ช่วยหน่อยค่ะ
กูข้างมึงหล่อไม่ต้อง
กูไม่รู้จักไงเพื่อนกูอยากรู้แจ็คไหนวะ
อย่าไปรู้จักเลย
มึงเจอกูแบบว่า
อย่าไปรู้จักเลย
ไม่นอนแน่
กูนะวันนี้กูมานั่งกูพอกูรู้เยอะกูก็ไม่อยากรู้จักแล้ว
ขำเฮียอะไรอ่ะ
ไม่เอานะเฉินพูดอะไรออกมาเฉิน
เฮ้ยแจ็คเป็นคำว่า
ชอบพูดให้มีนัยยะ